มาให้
ว้าว
ขอบคุณค่ะขอบขอบคุณก่อนสิ
โอ้
โอ้โห
โอ้โห
นี่ เอ้ยเดี๋ยวพ่อจัดการให้
นั่งดูสิ หนูก็ขอบคุณ เอฟ ซี สิขอบคุณ เอฟ ซี เร็วๆ
ขอบคุณคุณย่า
ขอบคุณ เอฟซีที่ซื้อให้เร็วๆ
ขอบคุณค่ะเร็วๆ ไหนดูสิ ขอบคุณค่ะหน่อยเร็ว
แหมยังมาทันได้เร็ว ทันได้ขืนได้เนาะ
ๆ
ยังกระหลานเป็นผู้ชายหนูซื้อรถให้
จ้ะ
หนูชอบอันนี้ หนูชอบอันนี้
หนูชอบอันไหน เดี๋ยวก่อนรอก่อนพ่อทำเป็นหรือเปล่านี่ฮะ
มืดตึ๊บ
<laughs> เอาก็ดูใบอันนั้นน่ะ มันมีใบอันนั้นอยู่
อืมอ่านให้เนี่ย
ไปประกอบ
ก็ดูรูปสิคุณ
มีแบตด้วย
ก็แบบสิมันเป็นชาร์จไฟ
เสียบอะไรวะ
นั่นไงที่สายเสียบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณ พ่อ เหรอ
ประกอบล้อประกอบร่างกายมันซะก่อน
เออก็ประกอบอันนี้มันก่อน
แล้วค่อยไฟทีหลัง
โอ้นี่เดินหน้านี่ถอยหลัง
มันคืออะไรหรอ มันคืออะไรหนูรู้จักหรือเปล่า
มันคือ มันคือ ยังไม่ปิดลมเลย
หึ
คุณนาย
นั่งตรง
ยังไม่ติดลมเลย อ๋อ คุณนายเกิดด้วย คุณ คุณ พ่อ คุณ
คืนนี้จะเสร็จไหมนี่
นี่สายชาร์จอยู่นี่
หึ
อันนี้คืออะไรเอ่ย
บอก
มันคือเบาะข้างหลัง พ่อก็ดูรูปมันสิ ไม่ใช่มันมีน็อตอยู่บ่ในหันนะ
นี่
หนูอย่าเพิ่งกดมันสิลูก
อ๋อ
ค่อยประกอบ
ขอบคุณค่ะคุณย่าหรือยังฮะ
คุณค่ะโอ้
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อทำให้เดี๋ยวพ่อทำให้ อ๋อนี่ไว้นี่ไว้ขันอันนี้วะ ขันตัวใหญ่ๆ ไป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  หนีเลยหนีเลย